สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกับยายตาพาเลาะ channel กับช่องจัสมินพาเพลินอีกแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ พี่น้องค่ะ คอมเมนต์ตกค้างว่ามันเป็นพัน จักว่าช่ำใด สิทยอยตอบยามมันดีดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาจสิเป็นนำ YouTube เข้าเจ้าอะนะ กักเพื่อตรวจสอบข้อยก็บ่เข้าใจพี่น้องค่ะบ่เข้าใจแต่ก็พยายามไล่ตอบมันไม่ใช่เป็นพันเนาะค่ะเนาะ คือว่าเราเฮ็ด YouTube มาสองปีเกือบสามปี มันสิหลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลายอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะหลายจนแบบ จักสิตอบไหวบ่ไหวแต่ก็พยายามสิไล่ตอบเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อถ้าเฮ็ดหยังผิดพลาดประการใดก็ ต้องกราบขอประทานอภัยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะจากใจจริง เพราะว่า เอ่อถามว่าเฮาเฮ็ด YouTube มาเฮาเก่งบ่เฮาบ่ได้เก่งเด้อค่ะ เฮาพยายามเฮ็ดด้วยสองมือเฮา ถามไผก็บ่ได้เฮาต้องเข้าไปศึกษาเอง แต่ละแต่ละอ่าเขตหรือว่าแต่ละคนมันบ่คือกันพี่น้องค่ะ แล้วก็เลย ค่อยๆศึกษาไปค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็พามาย่างเริ่มเอ่อเลาะเบิ่งเห็ดแตรดำคือเก่าผู้จังหนึ่งว่าบ่เหิงคือน่าได้ไปเก็บเห็ดดำป่าไก่บ่ได้ไปเด้อค่ะเด้อได้ยินว่าป่าไก่เห็ดไม่ออก ถึงออกก็ไม่เยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเฮาบ่ได้ เวลายายตาบ่ได้ค่ะ ก็เลยเอ่อสิบ่ได้ไปป่าไก่ก็สิเก็บอยู่เลาะบ้านถ้ามันมีเนาะค่ะเนาะแต่ตอนนี้ ยายตา เอ่อสิเลาะหาเห็ดแตรำก่อน เพราะว่าเราไม่เคยเก็บเนาะค่ะเนาะเราไม่เคยเก็บเราก็อยากได้ feel นั่น เอาข่อยย่างเลาะป่าอยู่ผู้เดียวเดะเนี่ย ข่อยย่างเลาะป่า งอกๆก็เลยอยากเว้าให้หมู่เจ้าฟังมาค่ะ พี่น้องค่ะ เดินไปด้วยกันนี่คือทางเข้าป่า อีแม่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่จ๋า อันขาเซาไปลูกบ่ค่ะ อันยามเฮาย่างตกหลุมตึก คือจั่งแฮงกระแทกมันใส่คอนี่ มันก็ยังป๊าบอยู่ก็ยามเฮาหมุน หมุนแล้วเฮาหมุนแต่โต แต่ว่าขาเฮาบ่ไปนำมันก็ตับ ก็ต้องพยายาม เออ ค่อยๆย่างค่ะย่างนำทางนี่แหละ ทางเขามีให้เดินข่อยก็ไปบูป่าเขาเลยตกหลุมพี่น้องค่ะ มาค่ะมาเว้าหลายอย่าห่างพี่น้องสิเบียพอเห็ดละเสเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เจอละ โอ๊ยหมุนกัน เจอแล้วจ้ะ หาหมูมันมาเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว หาหมูหาพวกก่อนนะคะ นี่แม่นบ่ บ่แม่น ไม่แม่นทรงไม่คือ หรือจั่งใด มันคือเป็นจั่งซี้ บ่แม่นค่ะ หั่น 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 มากับกระตาน้อย โอ้ย ย่องย่อย่องย่อลงก่อน เดี๋ยวมันจะหัวเสียบ เจออีกแล้วจ้า กำลังสิว่า มากับกระตาน้อยคอยรักเหมือนเดิม นะคะ ดูสิ ใบไม้สิถมไว้หลายอยู่ค่ะ แต่เฮาสิบ่เห็นเนาะ แต่เฮาก็สิบ่โกยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เราก็สิเอาแต่ ซ้ำเฮาเห็นแน่นี่แหละเพิ่นแล โอ้ย โอ้ย เนี่ยจังสิ เนี่ย ใบไม้ทับเราอยู่ แล้วก็สิเน่าเอาแล้วเกินที่ต้นเรา นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันสีคือใบไม้แห้งเลย โอ้ได้ติดกีบเดียวเสร็จละดอกที่ใส่ เนี่ย เขาจะได้ดูดวงหาติ เนี่ย นี่ค่ะถ้าเบิ่งเด้อให้เบิ่งแต่ละดอกมันเหลียวบ่เห็นดอก เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งซอยกันเด้อ เด้อจ้าเด้อ ขอ หาเก็บเห็ดแต่ดำก่อนเด้อจ้าเห็ดดำค่อยว่ากันเอาเห็ดแต่ดำไว้แต่กินก่อนพี่น้องค่ะ น้องเจออีกแล้วจ้ะ ปัจจุบันซุปียายตาคือบ่ได้เก็บ ยายตาบ่ฮู้ว่ามันออกยามใด เบิ่งนั่นน่ะเบิ่งเวลาใส่ของเขาเจ้า เขาเจ้าก็ออกแต่ของเฮาบ่แม่นบ่เคยมาย่างเด้อค่ะเด้อเคยมาย่าง แต่มาย่างหาเห็ดอื่น ฮอดยามเห็ดเอ่ออิหยังก็ล่ะเห็ดแตรดำนี่เฮาก็บ่ได้มาย่างเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยไม่เจอ เราก็เลยไม่ได้เก็บ ป้าเห็ดหนังไก่คือกัน ยายตาก็บ่เคยไหม บ่เคยมาย่างยามเห็ดหนังไก่ออก ได้หลายอีกแล้วจ้ะ เห็ดเผิงน้อยก็มา อันนี้สิเป็นเห็ดเผิงน้อยที่เราเก็บปีนเด้อค่ะ หลังแข็งดีเด้อนี่ นี่เด้อค่ะ ฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้เหี่ยใบไม้ร่วง นะคะนะสวยงามจ้ะ พี่น้องจ้ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ ใบไม้เหี่ยครับเลยพี่น้องค่ะ ความงามของป่า ยามนี้เนาะค่ะเนาะ ใบไม้กระโลน จักใบไม้จักเห็ดละ เป็นสีเดียวกันหมด แปนเอิดเติร์ดพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ เห็ดเฮาได้มื้อนี้ เห็ดรวม เห็ดดำกับเห็ดแตรดำเนาะค่ะเนาะ ต้มจืดได้หม้อนึงอยู่ค่ะ สวยๆงามๆอีกแล้วจ้า เดี๋ยวสิลองย้ายไปป่าใหม่เนาะค่ะเนาะ คันมีก็สิได้เก็บต่อ คันบ่มีก็สิ ซ้ำนี่ล่ะค่ะ แล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ นี่ ดอกกับพองามอยู่ค่ะ ปลายปีแล้ว หรือมันเอ่อถืกฝนคักแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้เห็นเหมือนเฮาบ่รู้จักว่ามันออกหม้องใดแน่ ปีนี้เฮาก็ว่าย่างสาวหาพี่น้องค่ะ สั่นล่ะค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ